ไอ้นี่ bus อันนี้ bus bus B เอออันนี้ไอศครีมเดี๋ยวลูกไอศครีมอันนี้
Bus ตัว B ใช่ไหม
banana อันไหน
มาหน้าตัวอะไรขึ้นต้นตัว B เหมือนกันใช่ไหม
ให้หนูอ่านก่อน
อ่
อ่ะไอ
ว่ามันเป็นอะไร
า
อันไหนลูกไอศครีมหรืออันไหน
มัน มี ลูกบัสตรงโรงเรียนเนี่ย
เออใช่มีหรือเปล่า
กับไอติมไม่กิน
เออ แล้วก็
กับกล้วยที่ปอก
เอาภาษาอังกฤษดิ
โอเคเอาภาษาอังกฤษเอาไอศครีมอัน
กด bus bus นะ
ไหน
bus ภาษาอังกฤษตัว B ใช่ไหม
อืมไอศครีม
บัส
ตัว B ใช่ไหมไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ครับเขาถามว่าตัว I อะไรคือต้นด้วยตัว I ต้องไอศครีม
ตัวไอ
I ใช่ไหม
ไอศครีม
ไอศครีม
มาโอเค15อันนี้อะไร B
อุ้ย
B elephant อันนี้ bird นกอันนี้ sheep แกะ อันไหนเป็นนก
อันไหนขึ้นต้นด้วยอันนั้นด้วย B
นี่
ขึ้นต้นด้วย B
B B bird นกอ่ะโอเค เดี๋ยวไปให้โยงนี่อะไรอ่ะ มันเป็นอะไรหน้ามัน
เขาบอก
ant ไงภาษาอังกฤษไง
ไม่ก็รู้แล้ว ant เนี่ยไอตัวเนี้ยนี่คือ
จิ้งจอกไง frog เปล่ามี frog ไหมไม่มี
ไม่ใช่นี่มันแมว
แคง แมวเออแมวก็เลยถามว่านี่มันเหมือนแมวใช่ไหมอันไหน
เออ cat cat เออ
อันนี้มี ant มดมี kangaroo kangaroo คือจิงโจ้ dog คือหมา fish คือปลา cat คือแมว
อ่ะต้นยง
โยงมาอันไหนคือแมว cat ใช่ไหม อันไหน ant มด A ant มดอยู่ไหน
โอ้
ชี้ดูชี้อ่ะใช่ค่ะโอเคชี้ไป
นี่หรือเปล่า
อันนี้อะไรอันนี้ fish ปลา fish ปลาหนูชี้ให้หมามีดูก่อน fish ปลาภาษาอังกฤษไหนไหนอันนี้
นี้
ant มดอันนี้ kangaroo อันนี้ dog อันนี้ fish ปลา
ที่ตรงนี้
เอออาชี้มา fish ปลา โอเคอันนี้อะไรอันนี้ dog dog หมาหมาอยู่ไหนชี้มามีดูก่อน dog อยู่ไหนอ่ะโอเคโยงไปค่ะ
นี่
โอเคอันนี้อะไรจิงโจ้จิงโจ้คือตัวไหน kangaroo
ตรงนี้
อ่ะชี้ไป โอเค
อันนี้มันอะไรเนี่ย
เรียบร้อย ดูดิ
มือปีศาจเลย
ดูดินี่ cat อะไรหมาไอ้ cat แมวใช่ไหม C A T cat แมวใช่ป่ะ
พูดด้วยสิครับพูดด้วยสิครับ
C A T
T A T
A T cat แมว
L L
เออ A N T
E N T
A
A
N
N
T
T
ant มด
M
F
F
I
I
S
X
H
H
fish
Fish
ปลา
ปลา
D D
D
O
O
G
G
dog
Dog
สุนัข
U สุนัข
อันนี้โอเค
โอ้โห
kangaroo นะ K
W K
A
A
N
N
G
G
A
A
R
R
double O
O
kangaroo
เคนการู
จิงโจ
จิงโจ้
สิงโต
เออ
โอเคส่งได้
หรือยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
ไปได้ยัง
ฮะ
ไปได้ยังอ่ะ
มีอีกไหม
ไม่ยังมันบอกว่า
เสร็จแล้วครับ
ไปหา หนูรอนะอูจะไหนอะไรหมูจะมา
โทรไปหาเขาจะลูก
เดี๋ยวน้ำหมูมา ไปกินน้ำทีนึง
บอก